เอาใหม่เอาใหม่อุ้ย <laughs> ฟิลเตอร์ อุ้ยน่ารักอะ
โคโตโบะ มันโคโตโบะเลย
ชัดยัง ทุกคนเหมือน
มาม่า ฮัลโหลมาม่า
สวัสดีค่ะทุกคน น้องมางเป็นไงบ้างสบายดีค่ะพี่แทนพี่แทนลาสบายดีไหม
ฟิลเตอร์สองขวบครับเดี๋ยวทำแสงแบบนี้ทั้งไลฟ์เลยเคไหม แล้วไม่ไหวใช้แล้วน้องมากินแป้งเด็กย้อยมาถึงนี่เลย
วัยรุ่นนมผง อยากเป็นมัมมี่น้องมางเป็นเลยค่ะพี่แอนนี่เป็นเลย อ่า อ่า